ส่วนที่จังหวัดชลบุรีแน่นอนประชาชนเนี่ยก็ยังเกาะติดกันอย่างเรียกว่า เกาะติดกันอย่างใกล้ชิดเกาะติดกันอย่างเข้มข้นวันนี้เขาก็รอเหมือนกันว่าห้าโมงเย็นจะมีการแถลงว่าอย่างไรจะได้นับคะแนนใหม่หรือเปล่าตลอดทั้งวันนะคะประชาชนทยอยเดินทางมาติดตามความคืบหน้าแม้ว่าจำนวนคนที่มาเนี่ยก็ลดลงจาก สองสาม วันแรกบรรยากาศโดยรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีความวุ่นวายเพิ่มเติมขณะที่ผู้ว่าชลบุรีก็ลงพื้นที่ที่สนามแบดมินตันเทศบาลเมืองชลบุรีผู้ว่าก็ลงไปดูความเรียบร้อยด้วยนะคะกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดป้องกันไม่ให้มีการฝ่าฝืนกฎหมายหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบัตรกับหีบบัตรเลือกตั้งที่ถูกจัดเก็บไว้ในพื้นที่ควบคุมแล้วผู้ว่าก็ชี้แจงว่าตามระเบียบของกกต.เนี่ยหลังเสร็จสิ้นการเลือกตั้งจะต้องมีการเคลื่อนย้ายหีบบัตรออกจากจุดนับคะแนนภายในเจ็ดวันเพื่อนำไปเก็บรักษายังสถานที่ที่กกต.จัดเตรียมไว้อันนี้เป็นตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ก็ทุกอย่างอยู่ที่การพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้งส่วนกลาง นะ
ก็คือก็ต้องอยู่ที่อ่าหน่วยเลือกตั้งบัตรหีบเลือกตั้งอยู่ในในเจ็ดวัน
ก็ก็ก็ยังอยู่อย่างนี้อยู่นะครับจนฝ่าทางส่วนกลางจะมี คำสั่งเป็นประกาศใด
ตอนนี้ยังไม่ออก
อย่างอย่าง
แต่ต้องเก็บไว้อยู่
ครับ
แต่คือเป็นยังไงบ้างนะวันนี้คือสภาพความเรียบร้อย
ว่าการการชุมนุมอะไรก็เรียบร้อยดียังยังไม่มีการละเมิดกฎหมายยังไม่มีอะไร
และในช่วงบ่ายที่ผ่านมามีตัวแทนทนายความเข้ามาให้คำปรึกษากับประชาชนที่ถูกกกต.จังหวัดชลบุรีแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่และนำเอกสารเลือกตั้งออกจากสถานที่รวมคะแนนโดยทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนบอกว่าการรวมตัวของประชาชนสามารถกระทำได้ภายใต้กรอบของพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะพร้อมยืนยันว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดจะเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตามกระบวนการทางกฎหมายและเตรียมแจ้งความกลับเจ้าหน้าที่ในข้อหาแจ้งความเท็จรวมถึงติดตามความคืบหน้ากรณีที่เคยร้องทุกข์ไว้ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก่อนหน้านี้ด้วยครับ
อืม ภายหลังการหารือนะคะกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาได้แถลงข่าวยืนยันว่าพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเดี๋ยวจะเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนรวมถึงหัวหน้าศาลจังหวัดชลบุรีเพื่อแสดงเจตนาบริสุทธิ์ว่าไม่ได้หลบหนีไปไหนพร้อมชี้แจงเหตุผลของการกระทำซึ่งหนึ่งในผู้ที่ตกเป็นประเด็นก็คือสาวที่สวมเสื้อสีแดงซึ่งยอมรับว่าได้เข้าไปในพื้นที่จัดเก็บหีบบัตรเลือกตั้งจริงจำนวนประมาณสัก สี่ถึงห้า หีบค่ะ
ดิฉันเดินไปนะคะ ไม่ได้กระโดดข้ามรั้วแต่อย่างใด เปิดรั้วเข้าไปแล้วเดินเข้าไปที่หีบใบที่ดิฉันจำได้ว่ามันไม่ได้ปิด ลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน มันถูกปิดด้วยเทปกาวก็จริงนะคะ และจริงๆมันมีรูที่ต้องคล้องสาย cable tie ใช่ไหมคะ แต่มันไม่มี นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีรอยกรีด คือมีเทปกาวจริง แต่มีรอยกรีด แปลว่าเราสามารถเอานิ้วสะกิดอย่างเงี้ยมันก็เปิดได้เลยนะคะ นั่นแปลว่ากล่องเนี่ย มันไม่ ได้รับความปลอดภัยอ่าก็คือจริงๆมันอยู่บนรถที่ควรจะถูกขนแล้ว มันโดนทำลายมันมีการมันมีความผิดปกติ
คุณเบญจพรเนี่ยก็คือสาวสวมเสื้อสีแดงที่วันก่อนเนี่ยสวมเสื้อสีแดงสวมแว่นตาแล้วก็เข้าไปด้านในใช่ไหมคะคุณผู้ชมจำได้ไหมนะนี่คือคนนี้นะตอนนี้สื่อมวลชนเนี่ยจับจ้องไปที่การแถลงของกกต.นี่แหละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยห้าโมงเย็นอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจะมีความคืบหน้าแถลงว่าอย่างไรบ้าง
ครับ คุณผู้ชมไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนเปิดช่อง เจ็ด เอช ดี ยาวๆเลยทันทีที่มีความคืบหน้าจะตัดสดไปที่กกต.ทันทีนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ